สวัสดีครับบุญส่งไมโครครับ ยามว่างครับ เลี้ยงนกครับ นี่ฮะ ตัวนี้ของอาจารย์วัดครับ
เบิ่งแล้ว
อาจารย์วัด
สาธิตมันหมูก็ปื้ม
อันนี้พันธุ์เลยนะ sun conure
Sun conure
Sun conure อันนี้เรียกพันธุ์ sun conure ครับ เนี่ย กี่เดือนแล้วเนี่ย
4 เดือน
4 เดือนฮะ ขนกำลังสวยเลยครับ นี่ฮะ ตัวนี้4 เดือนครับ ส่วนในนี้ตัวแสบครับ นกผมเอง
หมูก็ปุยมือลูก
นี่ฮะ อันนี้เขาเรียกว่า พันธุ์
อ้าวเราถ่ายวิดีโออยู่แล้วบอกเราก็ตั้งอยู่สิเราก็นั่งหันไปหันมาก็เห็นเรา
black cat lily ครับ จะมี7 สีครับ
มีแต่ไอ้ตาล
แบบว่า มีเจ้าอยู่จริงๆข้างหลังข่อยแบบว่า
เป็นนกที่มี 7 สีครับแต่ ขนยังไม่ค่อยสวยครับกรงมันเล็กครับ ไปไหนต้องเอาไปด้วยครับ
เมื่อวานนี่ข่อยยังบอกเราถ่ายบอลแล้วว่าอะไร
เช้ามา พอออกจากบ้านนี่ร้องแล้ว
ใส่กล่องเราอยู่เรายังหัน
ต้องมาด้วย
โน่นหมาหนึ่ง
มาอยู่
เนี่ย
หมาหนึ่งตัว
นี่ฮะ อันนี้เรามาเจอกันครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยเอาใคร ไอ้ตัวนี้ก็ กลัวครับ sun conure กลัว อันนี้นักเลงครับ นี่นกนักเลงเนี่ย
มันจะกัด
ค่ะจะกลับ
เนี่ยนกนักเลง อันนี้หมูนี่เมียเขาครับ แต่วันไหนไม่เอาเมียมานี่เป็นเรื่องเลยเนี่ยเห็นป่ะ ร้องนี่เมียเขาครับ วันนี้คืนดีก็ นี่ฮะ ปี้หมูครับ ข่มขืนหมูอ่ะนี่ฮะไข่ออกไข่มาแล้วครับ
เนี่ย ผสม
นี่ออกไข่มาแล้วแต่ยังไม่ฟักครับ
แก้วอ่ะ กินน้ำอ่ะ
นี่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 ฮะ
มันเรียนบ่ได้มันอ้วน
กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อยอ๋อน้องร้องตกใจ
เจ๊น้อยพี่น้อย
ไปไหนต้องเอาไปด้วยครับ ไม่ได้เลยไม่ไหนไม่เอาไปนี่เป็นเรื่องไปไหนไม่เอามานี่เป็นเรื่องครับ
พี่น้อยพี่น้อยหยิบ
เช้ามาร้องแล้ว นี่ครับ ยามว่างครับ รอรถดินครับ นกหนึ่งตัวหมาหนึ่งตัวครับ นี่หมาอีกหนึ่งตัว
หมาหนึ่งตัวยังถ่ายหนูเลย
โอ้โหนี่ครับหมา อันนี้หมาป่าปือครับ เก็บมาจากป่าปือครับ เนี่ย มีข้าวขวัญครับ ก็เลยเลี้ยงไป โอ้โห อันนี้พนักงานเขียนตัวครับ เนี่ย
อืดขึ้นอืดหมดแล้ว
โอ้โหท้องครับ ใช้คนท้องขวาถนน นี่ครับอาจารย์วัดครับ เจ้าของ นก sun conure ครับ ยามว่างครับ รอรถดินครับ โอเคครับ สวัสดีครับ